เราจะมา list stat ลิซาดอนกัน มันคือปฏิบัติการการตามหาสายฟ้าที่หายไปของลิซาดอน เกี่ยวปะวะ <laughs> เราต้องล็อกไว้ก่อนเลย เดี๋ยวแม่งหายไม่ได้ ต้องล็อกไว้ เดี๋ยวหายนี่บรรลัยเลย stat นี้ กดครั้งหนึ่งเราจะปิดตาด้วย ไม่เอาดีกว่าวะ ใจเลยปะล่ะ ใจ ครั้งแรก โห ครั้งแรกโคตรกากเลย พลังลดด้วยอ่ะ ครั้งที่สองปะ โอ้ย ไม่ทนแล้วครับ ต้องกดเรื่อยๆครับ อย่างเงี้ย ไม่ติดว่ะ เฮ้ย มาแล้วครับ มาแล้วครับ สายฟ้าที่สอง มาแล้ว โอ้โห ATK ด้วยค่า ATK ด้วยสายฟ้าที่สอง บอกเลย โห อันนี้คือ คลิปนี้บอกเลยว่า มาเร็วมาก จะสุ่มอีกดีไหมเนี่ย โหแบบ นี่สุ่มไปใช้ทั้งหมด ไปประมาณ 300 กว่าอันครับ ไอหินแรนดอน โอ้โห มาแล้ว ในสุดก็มาสักที เห็นกันจะๆครับ โลภดีปะวะ อยากโลภอีกอะ เอาดีกว่า ต้องจัดแล้ว ต้องจัด ต้องจัด ต้องเอาอันที่3มาให้ได้ กดเลยครับ ต้องกดแล้วล่ะ ฮึบ อันแรกไม่มา อันที่สอง โห สองไม่มาว่ะ สามไม่มา อันที่สี่มาดิ โห สี่ เหลือหิน30อัน มีโอกาสแค่ 10เท่าไหร่วะ 12 ครั้ง 12 ครั้งเราจะกดไป 12 ครั้ง ต้องให้ได้ ต้องให้ได้อะ โอ้โหค่า Special Def ทำไมไม่ติดวะ ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ติดเลย มาเดมาดี มาดีมาดีมาดี มามามา โหค่า Def ไม่ติดวะ โหค่าลิฟโอ้โหแม่งสูงทั้งนั้นเลย ไม่เข้าใจว่ามันไม่ติด ติดเถอะ ติดเถอะนะ ติดเถอะ โอ้โหไม่ติดเจ๊ง <laughs> อย่างเจ๊งเลย คือไม่ติดว่ะ โหแต่ได้สายฟ้าที่สอง เจ๋งอยู่เจ๋งอยู่